สวัสดีครับ วันนี้ ผมก็มาสอนตามที่บอกไว้เมื่อคืนครับ ว่าจะมาสอนลงMOD ไฟกระพริบครับ หรือไฟเลี้ยวนั่นเองครับ จะเรียกว่ายังไงก็ได้ครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ สวยจะได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยครับ แอปที่ต้องใช้ครับ นี่ไงครับ EX File Explorer นะครับ อย่างแรกเราไปหาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาครับ เราโหลดไว้ตรงไหน ผมดาวน์โหลดไว้ที่เมกาครับ เมกาดาวน์โหลดครับ นี่ครับ ไฟล์นี้ครับ ไฟเลี้ยวครับ ให้เราทำการแตกไฟล์ครับ วิธีแตกไฟล์ก็กดที่เพิ่มเติมครับ แตกไฟล์ไปที่ครับ กดตกลงเลยครับ พอเราแตกไฟล์เสร็จแล้วครับ กดเข้าไปที่ไฟล์ไว้ครับ แล้วก็ กดค้างที่ไฟล์ที่เราแตกไว้แล้วครับ สองไฟล์นี้ครับ กดคัดลอกครับ กดกลับ กลับ ย้อนกลับ ย้อนกลับของโทรศัพท์ครับ แล้วก็ Android ครับ Data ครับ ไฟล์เกมครับ คอม Rockstar Game ครับ แล้วก็วางหน้านี้เลยครับ ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมของผมมันให้กดเขียนทับด้วย ผมวางไว้แล้วครับ เข้าเกมครับ วิธีใช้ก็กดที่รูปแต่ครับ นี่ครับ แต่ตรงนี้ครับ นี่เราปิดครับ ปิดก็ไม่มีไฟครับ วิธีเปิดก็ เป็นไงครับ ง่ายๆครับ ถ้ารถบัสคันนี้ผมแจกไว้แล้วครับ ถ้าใครอยากได้ก็ไปเลื่อนไปดูคลิปเก่าของผมเลย ส่วนเมนูเรียกรถผมก็ให้ไว้แล้วนะครับในคลิปเก่า เมนูเรียกรถนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูกลางคืนครับ โคตรสวยเลย เป็นไงครับ ไฟกระพริบมันจะไม่ติดทุกคันนะครับ มันจะติดเฉพาะบางคันครับ รถไฟมาครับ รถไฟมา วิธีทำเป็นไฟเลี้ยวก็ กดนี่ครับ ลูกศรตรงนี้ครับ ข้างเลขไมล์ผมครับ ก็ถ้าอยากเลี้ยวไหนก็กดเลยครับ สมมติจากเรื่องนี้เป็นไงครับ ขึ้นมาแล้วครับ สีส้มๆครับ ถ้าอยากเลี้ยวด้านซ้ายมือก็รอหน่อยนะครับ มันจะนี่ครับ เป็นไงครับ ขึ้นมานิดเดียวครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างครับ ส่วนคลิปต่อไปผมจะมาแจกเป็น MOD อะไรก็ติดตาม กดติดตามไว้เลยครับ ขอบคุณครับ